สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คนะครับรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ สิบห้า มกราคมนะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันพฤหัสตามเวลาประเทศไทยเวลาตีสองครึ่งนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ตารางอันดับคะแนนกันก่อนก็แล้วกันนะครับในส่วนของทางเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ห้านะครับยี่สิบนัดสามสิบห้าคะแนนวูฟนะครับอยู่ในโซนลุ้นหนีตกชั้นนะครับสิบเจ็ดนัดอันดับที่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบนัดสิบหกคะแนนด้วยกันนะครับ ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกันก่อนกันละกันนะครับนิวคาสเซิลมีข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับก่อนเกมที่เจอกับวูฟเนื่องจากว่าทางอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับผู้เล่นกองหน้านะครับตัวความหวังของทีมเนี่ยนะครับแล้วเป็นตัวจบสกอร์ของทีมเนี่ยตอนนี้มีการบาดเจ็บนะครับนัดนี้ไม่สามารถลงได้แน่นอน ซึ่งในเกม เอฟ เอ Cup นะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลก็ใช้ผู้เล่นชุดสองนะครับแล้วก็ตัวสำรองดาวรุ่งนะครับรวมผสมกันนะครับมีโจลินตันนะครับเป็นตัวหลักนะครับที่ประคองทีมอยู่นะครับที่เหลือก็จะเป็นผู้เล่นที่เป็นชุดสองนะครับมีตัวเก๋า เครนทิปเปียแฮแอชลีย์บาร์นนะครับชอลองสตาฟนะครับลุยส์ไมลี่มิเกลเมรอนพวกนี้นะครับที่เคยนะครับอยู่ในชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับลงเล่นแล้วก็ทีมก็สามารถเอาชนะทีมบรอมเล่นะครับไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมนี้จุดที่น่าสนใจคือตัวผู้เล่นนะครับหน้าเป้านะครับใช้วิลเลียมโอซูล่า นักเตะดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับลงสนามแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่านะครับในแมตช์ที่เจอกับวูฟเนี่ยมีโอกาสลงเล่นนะครับเพราะว่าทางอเลสเตอร์อิซักนะครับไม่น่าจะลงได้นะครับ นิวคาสเซิลนะครับตอนนี้เนี่ยมีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะมาห้านัดติดต่อกันนะครับและรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับตอนนี้เนี่ยแปดนัดชนะรวดเลยทีเดียวโอ้โห ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่นะครับนานๆสักครั้งหนึ่งที่สาวกทูนามี่นะครับจะได้ดีใจกันขนาดนี้นะครับอย่างใน อี เอฟ แอล ครับเนี่ยนะครับก็บุกไปชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ นะครับ เอฟ เอ ครับก็ชนะบอมเล่ สามหนึ่ง และก่อนหน้านั้นเจอกับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกก็สามารถที่จะบุกบายายี่คงมาใช้ได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งรวมถึงแมนยูด้วยคือทีมในระดับที่นะครับระดับเดียวกันระดับใหญ่ๆนะครับเอานิวคาสเซิลไม่ลงเลยนะครับขนาดทางลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับยังเสมอกลับออกมา สามสาม นะครับไม่สามารถที่ชนะนิวคาสเซิลในบ้านได้แข็งแกร่งจริงๆนะครับ เอ็ดดี้ฮาวนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมที่บุกไปชนะอาร์เซนอลในคาราบาวคัพไว้นะครับว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจมากเราเริ่มต้นโดยเป็นฝ่ายทำเกมเข้าใส่และเล่นได้อย่างเป็นตัวของตัวเองจากนั้นเราก็เจอความเหนื่อยล้าลูกทีมของผมเนี่ยทุ่มเทอย่างมากมายหลายเกมมาตลอดจากนั้นมันเป็นเรื่องของทัศนคติในเกมรับซึ่งเราทำได้ดีมากๆเรารู้ว่าเกมนี้สำคัญแค่ไหนลูกทีมของเราเนี่ยทุ่มเทร่างกายและมองข้อความเหนื่อยล้าพักครึ่งเราเจอปัญหาบาดเจ็บที่ต้องจัดการอิซักรู้สึกตึงที่แฮมสตริงโจวิล็อกเมลอยฟกช้ำส่วนสเวนบอตแมนมีอาการเจ็บที่ต้นขาครึ่งหลังเราก็เลยเปราะบางกันนั่นคือสาเหตุที่ผมเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนสนามแห่งนี้ยากต่อการมาเยือนและเราเคยเจอปัญหาหลายครั้งวันนี้เป็นเก้าวที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณดูฟอร์มเกมของเราในช่วงหลังอย่างไรก็ตาม เกมนี้ยังเปิดกว้างทั้งสองทีมมีโอกาสเข้ารอบสูสีกันมาก และในเลกที่สองในบ้านเราคิดว่ามันจะเป็นงานยากอยู่เหมือนกัน เรารู้ว่าเลขสองจะมีแฟนบอลหนุนหลังนั่นคือเรื่องสำคัญมาก แต่เราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องเพื่อเข้ารอบนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวนะครับซึ่งอันเนี้ยโอ้โหนิวคาสเซิลนะครับจากฟอร์มดีๆจะพบปัญหาหรือเปล่า เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นเยอะเหลือเกินนะครับไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันกันบ้างนะครับวูฟตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนลุ้นหนีตกชั้นนะครับสามนัดหลังในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับโดยการไปบุกไปชนะเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านชนะแมนยูนะครับมีเสมอทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอันนี้เข้าใจได้ว่าฟอเรสต์ปีนี้มาแรงเหลือเกินนะครับซึ่งการแพ้ฟอเรสต์เนี่ย ส่งผลให้วูฟเนี่ยนะครับอันดับไม่ขยับนะครับยังไม่สามารถลุ้นนะครับที่จะขยับจากอันดับ สิบเจ็ด ขึ้นมาจะอยู่ประมาณอันดับที่ สิบหก ได้นะครับยังมีแต้มเท่ากับอิปสวิชทาวน์นะครับแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับรวมถึงเลสเตอร์ซิตี้ที่ตามมาห่างๆนะครับซึ่งโอ้โหในกลุ่มลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยตอนนี้มันเกาะกลุ่มกันอยู่ สี่ห้า ทีมนะครับเอเวอร์ตันวูฟอิปสวิชเลสเตอร์แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนอันดับที่เหนือขึ้นไปที่แบบน่าจะหายใจสะดวกก็จะเป็นคริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับอันนี้ต้องมาดูว่าการจัดทีมในการมาเยือนนิวคาสเซิลไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าตามสถิติเนี่ยวูฟนะครับห้านัดหลังสุดไม่สามารถชนะทางนิวคาสเซิลได้เลยนะครับในทุกถ้วยทุกรายการที่เจอกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่านะครับทางผู้จัดการทีม วิกเตอร์เปเรรานะครับจะจัดทีมอย่างไรเพราะว่าทีมเนี่ยมีปัญหาการผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเนี่ยนะครับเยอะกว่าทางนิวคาสเซิลเล็กน้อยด้วยนะครับผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของวูฟนะครับตอนนี้ก็มีบูบาก้าตราโอเล่นะครับเนลสันเซเมนโดเอนโซกอนซาเลสซาซาคาราดิสนะครับแล้วก็ ติโต้โตติโกเมสนะครับแล้วก็โยสันมอสเคล่านะครับนี่ก็โอ้โหเจ็บกันหลายตำแหน่งเลยนะครับแต่ยังโชคดีพวกตัวอะไรอย่างวังฮีชานนะครับมาเดียวคุณย่าพวกนี้ยังอยู่นะครับน่าจะจัดผู้เล่นได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีม เคยเจอมาทั้งหมดกันมาทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดนัดนะครับเป็นนิวคาสเซิลชนะไปสามสิบหกนะครับวูฟชนะสี่สิบสองนะครับแล้วก็เสมอกันไปสามสิบนัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะครับชนะสามเสมอสองนะครับแล้วก็ห้านัดหลังสุดนิวคาสเซิลนะครับทุกรายการชนะรวดเลยส่วนวูฟห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะสามแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนวูฟไปเยือนห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับโอกาสในการยิงประตูเวลาเล่นในบ้านนะครับของนิวคาสเซิลอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับส่วนวูฟเวลาเป็นทีมเยือนมีโอกาสยิงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับแต่วูฟเนี่ยจะชอบเสียประตูแบบแปลกๆนะครับคือจังหวะบางทีไม่น่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับนิวคาสเซิลอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ประตูต่อนัดส่วนวูฟอยู่ที่ สองจุดสอง ประตูต่อนัดนะครับเวลาเป็นทีมเยือนนะครับ ผู้เล่นที่ยิงประตูให้นิวคาสเซิลเยอะสุดนะครับเลสเตอร์อิซักสิบสาม ประตูแอนโทนีโอกอร์ดอนห้าประตูนะครับแล้วก็ทางวูฟเป็นมาทุคุณย่าสิบประตูแล้วก็เจอเกนสแตนลาเซนนะครับที่เจ็ดประตูนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับนิวคาสเซิลจะมีเกมเปิดบ้านรับบอร์นมัธนะครับส่วนวูฟจะไปเยือนทางเชลซีนะครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่ง นิวคาสเซิลก่อนนะครับนัดนี้นะครับอิซักลงไม่ได้นะครับต้องต้องเป็นที่กอร์ดอนแล้วแหละนะครับตอนนี้ลงสนามกับทีม ยี่สิบห้า นัดยิงไป เจ็ด ประตูกับห้า แอสซิสต์นะครับถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เข้าฝักเข้าฟอร์มมากๆนะครับติดแชมป์อังกฤษด้วยได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆมีข่าวนะกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับรวมถึงทีมใหญ่ๆนะครับในยุโรปนะครับต้องอยู่ที่ว่าจะนิวคาสเซิลเนี่ยจะสามารถนะครับดึงแอนโทนีกอร์ดอนได้อยู่กับทีมได้นานสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของวูฟนะครับจะเป็นทางมาดูคุนย่านะครับซึ่งมาดูคุนย่าตอนนี้เนี่ยนะครับเล่นให้กับวูฟทุกรายการ ยี่สิบ นัดยิงไป สิบ ประตูนะครับโอ้โหเป็นทีมระดับที่ลุ้นหนีตกชั้นแต่ว่ากองหน้ายิงขึ้นระดับ สิบ ลูกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับมาดูคุนย่าจะอยู่กับวูฟได้นานแค่ไหนนะเพราะว่าวูฟก็เป็นนักทีมที่ปั้นนักเตะขายอยู่แล้วนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งนิวคาสเซิลก่อนนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับไม่สามารถที่จะลงสนามได้แน่นอนในแมตช์นี้นะครับหรือว่าแบบพอไปใกล้ๆอยู่ๆจะพลิกกลับมานะครับฟิตนะอาจจะอยู่ที่มานั่งสำรองก่อนนะครับเพราะว่าทางเอ็ดดี้ฮาวก็ไม่น่าจะอยากเสี่ยงนะครับให้มีปัญหาการบาดเจ็บที่มันยาวนานนะหรือว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องรอให้พร้อมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาดูว่านะครับทาง เอ็ดดี้ฮาวนะครับอาจจะไม่เสี่ยงแล้วก็ใช้เอนโทนีกอร์ดอนไปยืมหน้าเป้าแทนนะครับนิวคาสเซิลจะมาในระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูใช้มาตินดูบัฟกานะครับ แบ็คขวานะครับเป็นลิฟลาเมนโตนะทางซ้ายลูอิสฮอลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเซเบอร์แมนกับแดนเบิร์นนะครับมิดฟิลด์สามคนนะครับบูโน่กิสมาไลท์นัดที่แล้วนะครับติดโทษแบนในเกมเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับนัดนี้จะได้ลงกลับมากลับมาลงนะครับยืนกับทางจูลิตันและซอนโตโตนาลีนะครับข้างหน้าสามคน ทางขวาเนี่ยนะครับปีกขวาใช้จาคอบเมอร์ฟี่นะครับทางซ้ายนะครับน่าจะให้เป็นทางฮาวิบานนะครับแล้วก็ดันทางไอเทนเนอร์กอร์ดอนไปยืนหน้าเป้านะครับเนื่องจากว่ากองหน้านะครับสำรองอย่างคาราบิสันก็ยังบาดเจ็บอยู่อีซักลงไม่ได้นะครับจะใช้เด็กดาวรุ่งขึ้นมาดวลกับวูฟแบบนี้น่าจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะครับที่ปรับเปลี่ยนแผนมากกว่านั่นเองนะครับไปกันทางฝั่งวูฟแฮมตันกันบ้างนะครับ วูฟนะครับในนัดที่เจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้งานตัวนะครับของมาดูคุนย่านะครับเพราะว่าติดโทษนะครับโทษแบนนะแต่ว่านัดถัดมานะครับในเจอเกมกับ บริสตอลซิตี้นะครับใน เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้ใช้นะครับใช้ตัวอื่นๆลงไปประคองเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจแกนสแตนลาเซนนะครับวังฮิชานอากูเอเดสพวกนี้ก็ได้ลงหมดนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับมาดูคุณย่ามีความสำคัญอย่างมากที่จะต้องกลับมายืนนะครับเพื่อช่วยวูฟนะครับในตำแหน่งกองหน้าด้วยนะครับวูฟจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับใช้โจเซซานนะครับกองหลังสามคน แมตต์เดโฮตี้นะครับซานิโกโบเอโนนะครับและอันแอดนูรีนะครับในส่วนของมิดฟิลด์สี่คน ทางด้านขวานะครับใช้เปโดลิมานะครับทางซ้ายเป็นเรโกโกเมสนะครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับใช้เจ้าโกเมสกับมาริโอเลมิน่านะครับแล้วก็ตัวรุกสองคนด้านบนนะครับรอบนี้นะครับน่าจะใช้เป็นพาโบซาราเบียนะครับที่ได้พักมานะครับยืนคู่กับทางวาดุคุนย่านะครับและหน้าเป้าเจแกนสแตนเลาเซนนะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านยังไงก็แข็งแกร่งกว่านะครับวูฟมีตัวผู้เล่นนะครับที่มีการบาดเจ็บเยอะกว่าด้วยนะครับการจัดตัวผู้เล่นก็จะลำบากขึ้นเล็กน้อยนะครับในขณะที่ตัวทดแทนของทางนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับไม่น่าเป็นห่วงนะเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลนะครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับน่าจะเปิดบ้านชนะวูฟไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นนะครับราคาตั๋วนะครับที่แอนฟิลด์นะครับนัดสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ แอด โกโตซีเดียม นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ